คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนพูดเก่ง แต่ไม่ค่อยมีคนฟัง ในขณะที่บางคนพูดน้อย แต่ทุกคนอยากแชร์ความคิดกับเขา คลิปนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ นิสัยเล็กๆ ที่ทำให้คุณเป็นผู้ฟังเก่ง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อใจ คุณจะได้เคล็ดลับง่ายๆ ที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกว่า ได้รับความสำคัญและเข้าใจจริงๆ และคุณจะเข้าใจว่าการฟังอย่างมีศิลปะสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ ให้แน่นแฟ้นขึ้นได้มากขนาดไหน นิสัยการฟัง เป็นทักษะที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่จะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง การฟังไม่ได้หมายถึงเพียงการได้ยินคำพูดของคนอื่นเท่านั้น แต่รวมถึงการใส่ใจในความรู้สึก แรงจูงใจ และบริบทที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น การเป็นคนฟังเก่ง ไม่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถพิเศษ แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆ ที่ฝึกฝนและสะสมเป็นประจำ นิสัยเหล่านี้ทำให้เรากลายเป็นผู้ฟังที่มีคุณค่า เพราะผู้คนมักจะรู้สึกว่าได้รับความเคารพและเข้าใจ เมื่อมีใครสักคนตั้งใจฟังพวกเขาจริงๆ หนึ่งในนิสัยสำคัญคือ การให้ความสนใจเต็มที่เมื่อมีใครพูด โดยไม่ปล่อยให้ความคิดหรือความกังวลของตัวเองเข้ามาแทรก การตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ไม่ได้หมายถึงเพียงการมองตาคู่สนทนา แต่รวมถึงการรับรู้สัญญาณเล็กๆ น้อยๆ จากน้ำเสียง ท่าทาง และการแสดงออกทางร่างกาย ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจความหมายลึกซึ้ง ที่ผู้พูดต้องการสื่อ การฝึกนิสัยนี้ ช่วยให้ผู้พูดรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสำคัญ และเชื่อมั่นในตัวผู้ฟังมากขึ้น นิสัยอีกอย่างคือ การอดทนรอเวลาให้คนอื่นพูดจบ โดยไม่ขัดจังหวะ การหยุดพูดชั่วคราว และให้โอกาสผู้พูดได้เรียบเรียงความคิดเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ และความอดทน การขัดจังหวะแม้เพียงเล็กน้อย อาจทำให้ผู้พูดเสียสมาธิ หรือรู้สึกว่าความคิดของเขาไม่สำคัญ การฝึกนิสัยอดทนนี้ทำให้บทสนทนามีคุณภาพมากขึ้น ผู้พูดมักจะแชร์รายละเอียดและความรู้สึกส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และมีความหมาย การตั้งคำถามอย่างเหมาะสม ก็เป็นนิสัยที่ช่วยให้เราฟังได้ดียิ่งขึ้น คำถามที่ดี ไม่ได้เกิดจากความอยากให้ตัวเองได้พูด แต่เกิดจากความต้องการเข้าใจผู้พูดให้ลึกซึ้ง การตั้งคำถามเปิด ที่กระตุ้นให้ผู้พูดอธิบายความคิด หรือความรู้สึกมากขึ้น ช่วยให้บทสนทนาไม่หยุดนิ่ง และทำให้ผู้ฟัง มีโอกาสรับข้อมูลเชิงลึกที่ไม่สามารถได้จากคำตอบแบบใช่หรือไม่ การฝึกนิสัยนี้ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดและความรู้สึก นิสัยเล็กๆ อีกอย่างคือ การสังเกตและจดจำรายละเอียดที่ผู้พูดเล่า เช่นชื่อเรื่องราว วันเวลา เหตุการณ์สำคัญ หรือแม้แต่ความชอบเล็กๆ การจำรายละเอียดเหล่านี้ และหยิบยกมาใช้ในการสนทนาครั้งถัดไป ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญ และผู้ฟังใส่ใจจริง การสังเกตรายละเอียด ช่วยให้ผู้ฟังสามารถสร้างความเข้าใจเชิงลึก และแสดงออกถึงความสนใจอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพูดมาก การควบคุมอารมณ์ขณะฟัง ก็เป็นนิสัยสำคัญที่ทำให้การฟังมีประสิทธิภาพ ผู้ฟังที่เก่งมักจะไม่รีบตัดสิน หรือวิจารณ์สิ่งที่ได้ยินทันที การเก็บความคิดและความรู้สึกส่วนตัวไว้ชั่วคราว ช่วยให้เราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่ต่างจากตัวเอง ผู้ฟังที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ จะช่วยให้บทสนทนาเกิดความเข้าใจ และลดความขัดแย้ง อีกทั้งทำให้ผู้พูดรู้สึกว่า พวกเขาสามารถพูดความจริงใจโดยไม่ถูกตัดสิน ตัวอย่างสมมุติที่จะเห็นภาพชัดขึ้นคือ การสนทนาระหว่างเพื่อนสองคน คนหนึ่ง เพิ่งเจอปัญหาเรื่องงานที่ซับซ้อน เขารู้สึกเครียด และไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจอย่างไร ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งเลือกที่จะฟังอย่างตั้งใจ มองตาและพยักหน้าเป็นระยะ เพื่อให้สัญญาณว่าตนเองรับฟังจริงๆ ขณะที่ผู้พูดเล่ารายละเอียดทั้งหมด เพื่อนคนนั้นไม่ได้ขัดจังหวะ ไม่เสนอความคิดเห็นทันที แต่รอจนผู้พูดอธิบายเสร็จ แล้วค่อยตั้งคำถามเชิงเข้าใจ เช่นคุณรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือสิ่งนี้สำคัญกับคุณมากแค่ไหน การตั้งคำถามเหล่านี้ทำให้ผู้พูดได้วิเคราะห์ความคิด และความรู้สึกของตัวเองลึกขึ้น และรู้สึกว่ามีใครสักคนที่เข้าใจเขาจริงๆ นอกจากนี้ เพื่อนผู้ฟังยังจดจำรายละเอียดสำคัญ เช่นชื่อโครงการ และปัญหาที่เจอ เพื่อใช้ถามหรือเชื่อมโยงเรื่องราวในครั้งต่อไป ทำให้ผู้พูดเกิดความประทับใจ และมั่นใจว่าการพูดออกมานั้น มีความหมายและได้ผลลัพธ์ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้ ที่สะสมและฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นเรื่อยๆ การฟังอย่างตั้งใจ การอดทนรอ การตั้งคำถามเชิงเข้าใจ การสังเกตและจดจำรายละเอียด และการควบคุมอารมณ์ ล้วนเป็นสิ่งที่จะช่วยให้การสื่อสาร มีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้อื่น ผู้คนมักจะจดจำคนที่ฟังพวกเขาได้ดี เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน การมีใครสักคนที่ตั้งใจฟังจริงๆ คือของขวัญที่มีค่าที่สุด ตอนนี้ คุณได้เรียนรู้แล้วว่านิสัยเล็กๆ อย่างการตั้งใจฟัง อดทนรอ การตั้งคำถามเชิงเข้าใจ การสังเกตรายละเอียด และการควบคุมอารมณ์ สามารถทำให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นได้จริงๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและเข้าใจคุณอย่างแท้จริง หากคุณนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณจะเห็นความแตกต่างทั้งในงาน และความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างชัดเจน จำไว้ว่าการฟังอย่างมีศิลปะคือกุญแจสำคัญ ที่ทำให้คุณได้รับความเชื่อใจ และสร้างบรรยากาศที่ทุกคนอยากสื่อสารกับคุณมากขึ้น สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ